มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินกันบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเดตในของรอบอาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่มาเน้นย้ำในเรื่องของการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ดูตามสื่อตัวนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวเน็ตที่ลดความเร็วนะครับ ตัวนี้คือลดความเร็วลดสปีดนะครับ คุณผู้ชมถ้าจะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยในราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ จะลดความเร็วลงนะครับ จนกระทั่งมันหมุนนะครับ มันจะมีแพ็กเกจปริมาณตามความใช้งานนะครับ ที่เขากำหนดเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาดูในส่วนที่เป็นราคา สามร้อย บาทเนี่ยนะครับ มันจะลดความเร็วลงก็จริง แต่มันจะเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้น คำว่า หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นนี้ยังคุ้มอยู่ยังใช้ได้อยู่สำหรับการใช้งานแบบเน็ตทั่วๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับ กับการเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณเน็ตแบบลดสปีดลดความเร็วกันตัวนี้นะครับ เบอร์ใหม่โดยมาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับ เบอร์ใหม่นี้เบอร์ใหม่จะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ เวลาคุณผู้ชมไปซื้อซิมเบอร์ใหม่บอกกับทางร้านเลยนะครับ ถ้าไปซื้อซิมมาเองเนี่ยบอกกับทางร้านเลยว่าขอซิมเบอร์ใหม่สดสดซิงซิงห้ามเอาซิมที่ลงทะเบียนตั้งเอาไว้แล้วนะครับ อันเนี้ยมันจะมีหลายร้านเลยครับที่ลงทะเบียนซิมตั้งเอาไว้แล้ว เมื่อคุณผู้ชมไปซื้อซิมอย่างเดียวโดยไม่สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเขาจะเอาซิมที่ลงทะเบียนตั้งไว้นั้นแหละมาขายให้กับคุณผู้ชมต่ออีกทีหนึ่งและมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้ถือซิมใหม่นะครับ เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าลงทะเบียนซิมตั้งเอาไว้แล้ว เปิดเบอร์ตั้งเอาไว้แล้วเกิน เจ็ด วัน มันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมต้องกำชับเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อซิมเบอร์ใหม่นะต้องบอกกับทางร้านว่าขอเป็นซิมเบอร์ใหม่แบบสดสดซิงซิงเลยครับ เปิดเบอร์กันสดๆณตอนนั้นเลยนะครับ และเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนการย้ายค่ายเบอร์เดิม คุณผู้ชมย้ายจากค่ายไหนก็ตามมาเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงิน เมื่อขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส ปุ๊บเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเหมือนกันครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ หลายๆท่านบอกว่าทำไมกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ ซิมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้เพราะอะไร ติดเงื่อนไขเดียวก็คือว่าเบอร์เปิดเบอร์มาก่อนเกิน เจ็ด วันนะครับ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ ย้ายค่ายมาปุ๊บนะครับ หลายๆท่านบอกว่าย้ายค่ายมาแต่ทำไมใช้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ ดูเงื่อนไขก่อนว่าตอนที่ขึ้นสัญญาณของเครือข่าย เอ ไอ เอส นั้น คุณผู้ชมได้มีการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นภายใน เจ็ด วันหรือไม่นะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาเจาะจงในรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าแต่ละโปรโมชั่นมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาดูตัวที่เป็น สามร้อย บาทกันก่อนครับ สามร้อย บาทตัวนี้เป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจเน็ตแนะนำเลยครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวที่เป็นเน็ต ราคา สามร้อย บาทตัวนี้ เพราะมันเป็นเน็ตความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ เอาแบบฉบับภาษาชาวบ้านเลยก็คือว่า สามร้อย บาท สามสิบ วันนี้นะครับ เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec ยาวๆกันเลยทั้ง สามสิบ วันนะครับ แต่เขาจะมีอินเทอร์เน็ตแถมให้เราฟรีอีก แปดสิบ จี บี นะครับ แปดสิบ จี บี นี้ก็ก็ความเร็ว สิบห้า เมก แปดสิบ จี บี นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดรับสิทธิ์ของเน็ตฟรีเพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี นะครับ ก็ได้อีกเช่นกัน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อย จี บี ครับกับการเป็นเน็ตฟรี แล้วก็ยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้น นะครับ ราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วันได้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย แล้วก็ได้ดูของอ่า Play Family ของรายการทีวีของกล่อง เอ ไอ เอส Play นะครับ แล้วรหัสในการกดสมัครของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ราคา สามร้อย บาท สามสิบ วันนี้นะครับ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสองเจ็ดสอง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดสมัครเสร็จปุ๊บ แล้วมีข้อความสมัครเน็ตเสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมก็กดรับสิทธิ์เน็ตฟรีต่อเลยครับ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกเก้าสามสี่เหลี่ยมเพื่อรับเน็ตฟรี ยี่สิบ จี บี นะครับ อันเนี้ยเน็ตฟรี ยี่สิบ จี บี นี้คุณผู้ชมจะต้องกดรหัสรับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันเมื่อมีการเติมเน็ตเสร็จนะครับ เติมเน็ตเสร็จคุณผู้ชมกดรับสิทธิ์ทุกครั้งครับ ทุกๆรอบ สามสิบ วันคุณผู้ชมต้องกดรับเน็ตสิทธิ์อ่ารับเน็ตฟรีอีก ยี่สิบ จี บี ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกเก้าสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณถึงจะได้เน็ตฟรี ยี่สิบ จี บี นะครับ เฉพาะราคา อ่า สามร้อย บาทนะครับ แล้วทีนี้ต่อไปครับ ความเร็วราคาต่อไปก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้อายุการใช้งาน สามสิบ วัน ตอนนี้เน็ตลดความเร็วแล้วครับ เขาจะให้เราใช้อินเทอร์เน็ตได้แค่อยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี นะครับ ห้าสิบห้า จี บี ยืนพื้น แล้วก็รับเน็ตฟรีอีก สิบ จี บี รวมเป็น หกสิบห้า จี บี นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเล่นครบ หกสิบห้า จี บี ปุ๊บเนี่ย หมดแล้วครับ เน็ตหมุนแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ผมถึงแนะนำให้คุณผู้ชมไปเอาราคา สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทมันเป็น หนึ่ง เมกะบิต per sec ยืนพื้นเลยครับ นาน สามสิบ วันเลยครับ สามร้อย บาทนะครับ เมื่อก่อนเราใช้ หนึ่ง เมกเน็ตอย่างเดียว สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เมื่อก่อนนะครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา หก ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ เราใช้ หนึ่ง เมกไม่อั้นอยู่ตอนนั้นถือว่าเร็วที่สุดแล้วครับ ราคา สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ไม่ ไม่มีโทรฟรีนะตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ หนึ่ง เมกะบิต per sec สามร้อย บาทเอง แล้วได้โทรฟรีทุกเครือข่ายขึ้นมาด้วยคุณผู้ชม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสำหรับการเป็นเน็ตเบอร์ใหม่ณปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะมาดูต่อไปในเรื่องของราคา สองร้อยห้าสิบ บาทกันต่อนะครับ รหัสในการกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองแปดสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมมากดรับสิทธิ์เน็ตฟรีอีก สิบ จี บี ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทนี้ได้โทรฟรีในเครือข่ายอ่ะโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันครับ นะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันแล้วก็สองร้อยห้าสิบ บาทนี้ได้สิทธิ์ดูฟรีในกล่องกล่องกล่องดาวเทียมของ เอ ไอ เอส Play นะครับในช่องของ Play Family ของ เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของแพ็กเกจราคา สองร้อย บาท สามสิบ วัน อันนี้อายุการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ มันจะเป็นเน็ตจำกัดอยู่ที่ สามสิบ จี บี นะครับ ยืนพื้นอยู่ที่ สามสิบ จี บี แล้วไปกดรับสิทธิ์เพิ่มอีก สิบ จี บี นะครับ รวมเป็นทั้งหมด สี่สิบ จี บี เมื่อครบ สี่สิบ จี บี ไปแล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงจนกระทั่งมันหมุนแล้วครับ เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ท่านเล่นเยอะเน็ตจะหมดไว ท่านเล่นน้อยเน็ตจะหมดช้านะครับ รหัสในการกดสมัครราคา สองร้อย บาท อายุ สามสิบ วัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสองเจ็ดสาม ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวนะครับ จำกัดอยู่ที่ สิบห้า จี บี เมื่อครบ สิบห้า จี บี นี้แล้วเน็ตเล่นไม่ได้แล้วครับ หมุนแล้วครับ หมุนเลยนะครับ หมุนเล่นไม่ได้แล้วครับ สิบห้า จี บี ถ้าเราเล่นเยอะๆ เล่นเครื่องเดียวเล่นเยอะๆ เฉลี่ยเลยวันละ ห้า จี บี ครับ นะครับ เราเล่นเครื่องเดียวเล่นเยอะๆ วันละ ห้า จี บี ครับ เฉลี่ยเลยครับ วันละ ห้า จี บี นะครับ รหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อายุการใช้งาน สามสิบ วัน สิบห้า จี บี นี้ รหัสในการกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสองเจ็ดเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่เป็นของตัวเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดเบอร์ใหม่และย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการเน้นย้ำโปรโมชั่นราคา สามร้อย บาทเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้คือเน้นย้ำเฉพาะในส่วนที่เป็น สามร้อย บาท เอาแบบให้เห็นกันจะๆชัดๆกันเลยนะครับ เป็นการเปิดเบอร์ใหม่เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับ เปิดเบอร์ใหม่ก็คือเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกินเจ็ดวันสดๆซิงๆเท่านั้นนะครับ เปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ แล้วก็การเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะต้องกดสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส นะครับ ถ้าเกินไปแล้วคุณผู้ชมต้องย้ายออกไปก่อนแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่อีกทีนึงนะครับ การย้ายค่ายมาสถานะของเขาเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ย้ายค่ายมาเนี่ยสถานะเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ในราคา สองร้อย บาทตัวนี้เขาบอกว่าดูตามสื่อเลยครับ เขาบอกว่าแพ็คเสริมเน็ตเต็มสปีดและเล่นเน็ตไม่อั้นความเร็วต่อเนื่อง อันเนี้ยไม่อั้นตัวนี้ก็คือความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ยืนพื้นเลยครับ อธิบายแบบชาวบ้านเหมือนที่บอกไปข้างต้นครับ อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือว่าหนึ่งเมกะบิต per sec ครับ ไม่อั้นยืนพื้นครับ ไม่ลดสปีดครับหนึ่งเมกะบิต per sec นะครับ ราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วันเต็มๆครับ กับความเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีในเครือโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายก็คือครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางโทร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 ครั้งหนึ่งสิบห้า นาทีไม่เกินนะครับ ถ้าเกินกินเงินนาทีละหนึ่งบาท ถ้าไม่มีเงินในระบบระบบตัดสายเองอัตโนมัติครับ แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆแบบชาวบ้านครับ แล้วก็รับสิทธิ์ดูฟรีความบันเทิงในระดับพรีเมียมของ กล่อง เอ ไอ เอส Play สำหรับจานดาวเทียมหรือกล่องกล่องที่ดูทีวีผ่านดาวเทียมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีกล่อง เอ ไอ เอส Play อยู่นะครับ กับอ่า Play Family นะครับ ช่องของ Play Family อันนี้ดูฟรีนะครับ แล้วทีนี้มาดูในรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าเป็นอินเทอร์เน็ตเต็มสปีด ยี่สิบ จี บี นะครับ ยี่สิบ จี บี เต็มสปีดนี้แล้วแต่ว่าความเร็วจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ ยี่สิบ จี บี เมื่อครบ ยี่สิบ จี บี พวกความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกะบิต per sec อีก หกสิบ จี บี เมื่อครบ หกสิบ จี บี ของความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec เนี่ยก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นแหละครับ นะครับ จนตลอดครบ สามสิบ วันเลยครับ นี่คือการยืนพื้นในแบบ หนึ่ง เมกะบิต per sec นะครับ อธิบายแบบชาวบ้านก็คือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว แล้วก็แถมโทรฟรีมาแถมเน็ตฟรีมา แปดสิบ จี บี นะครับ แล้วก็เราไปรับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี ครับ รับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี ก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกเก้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก อันเนี้ยกดรับสิทธิ์ ยี่สิบ จี บี ฟรีทุกๆ สามสิบ วันเมื่อเราเติมเน็ตเสร็จครับ เราเติมเน็ตเสร็จเราต้องกดรับสิทธิ์ ยี่สิบ จี บี ด้วยครับ ถ้าเราไม่รับสิทธิ์ ยี่สิบ จี บี แล้วก็จบครับ นะครับ เราต้องกดรับสิทธิ์ด้วยนะครับ เขาให้ฟรีมาแล้วเราต้องกดรับสิทธิ์นะครับ แล้วอันเนี้ยโปรโมชั่นนี้คือต่ออายุอัตโนมัติไป หก รอบครั้งละ หก รอบ หก รอบ หก รอบนะครับ แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับโปรโมชั่นนี้นะครับ รหัสในการกดย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่และย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูโปรโมชั่นตัวอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้คือได้หมดเลยเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้คุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับ และมีรหัสบอกอยู่ความเร็วเท่าไหร่กี่วันนะครับ แล้วก็ราคาบอกไว้หมดแล้วตรงนี้นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กดสมัครกันได้เลยนะครับ สำหรับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ดูอีกอันหนึ่งตัวนี้ก็คือเน็ตแบบไม่อั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ แล้วก็กดรหัสตามที่เห็นณตอนนี้ได้เลยนะครับ มีความเร็วมีราคามีจำนวนวันบอกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เน็ตไม่อั้นรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกโปรโมชั่นที่บอกกล่าวในเทปนี้คือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตามรหัสตัวนี้ได้เลยครับ แคปหน้าจอนี้ไว้นี่คือไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้สมัครได้เลยนะครับมีให้เลือกหลายโปรโมชั่นหลายความเร็วกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับและไปดูที่เป็นของสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดส่วน เฟซบุ๊กแฟนเพจของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลสาขาอื่นๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ทุกๆเพจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับแล้วก็ท่านที่ต้องการจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางโทรศัพท์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังนะครับแล้วก็ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ติดต่อได้เช่นกันครับค้นหา ไอ ดี ไลน์ เลยครับว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับสราวุธคอมพิวเตอร์ไม่มีแอดข้างหน้าของการแอดไลน์นะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ของอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับกับ ไปร่วมงานมัสยิดท่าแพเหนือ นะครับที่ อยู่ที่หมู่ที่สามตำบลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลในวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับไปร่วมงานที่มัสยิดท่าแพเหนือกันได้เลยนะครับพี่น้องชาวอิสลามพี่น้องที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามนะครับมุสลิมนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นอิสลามนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่ของอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับก็สามารถไปร่วมงานมัสยิดกันได้เลยที่มัสยิดท่าแพเหนือนะครับหมู่ที่สามตำบลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับหรือจะติดต่อโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะครับคุณประเสริฐเปรมใจนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะครับถ้าข้อมูลไม่ผิดโอเคครับข้อมูลถูกต้องแล้วครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะครับในเรื่องของการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของการไปร่วมงานที่มัสยิดท่าแพเหนืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูล นะครับ สำหรับโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตของ ดี อาร์ เอ เอส ในระบบเติมเงินสำหรับประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับและเราเจอกันใหม่ในเทปหน้าจะเป็นของค่ายไหนจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นไหนนั้นจะต้องติดตามชมกันนะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ